เมื่อเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ สายไฟ และสัญลักษณ์อื่น ๆ บนหน้ากระดาษ ให้ใช้เส้นตารางและเส้นบอกแนวเพื่อช่วยจัดสัญลักษณ์ในตำแหน่งที่เหมาะสม เส้นบอกแนวสีแดงมีไว้สำหรับขอบด้านขวาของห้อง เส้นบอกแนวสีเขียวสำหรับขอบด้านขวาของอุปกรณ์ และเส้นบอกแนวสีน้ำเงินคือขอบด้านซ้ายของพื้นที่ ค่า Snap and Glue ต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับหน้าแบบวาดต่างๆ จะถูกตั้งค่าโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตาม อาจเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าเหล่านี้เป็นบางครั้ง โดยการเลือกเมนู View และ Visual Aids การตั้งค่าอัตโนมัติจะถูกสร้างขึ้นใหม่ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหน้า หากสนใจส่วนลดพิเศษสำหรับใช้ ECAV ในงานโครงการภาพและเสียง สามารถติดต่อร้าน Sense D ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ